ธรรมชาติอยู่ไม่ไกล ใกล้ๆแค่นวมินทร์ วันนี้หลงเที่ยวจะพาเพื่อนๆมากันที่คาเฟ่ยอดฮิตแถวย่านเกษตรนวมินทร์ หมอกคาเฟ่ ไปเที่ยวด้วยกันเลยจ้า
โซน indoor ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้และกระจกใสรอบๆ ทำให้มองเห็นบรรยากาศของสวนด้านนอก ดูแล้วสดชื่นสบายตาสุดๆ มาที่โซน Outdoor กันบ้างดีกว่า มีทั้งโซนริมบึง นั่งริมน้ำพร้อมชิมเค้กมะพร้าว ฟินมากๆเลย ส่วนโซนน้ำตก ที่นี่เขาปลูกและตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีน้ำตกและลำธารเล็กๆด้วย แถมมีละอองน้ำพ่นออกมาเป็นหมอกจางๆ บรรยากาศชวนฝันมากๆเลย ที่นี่มีบริการทั้งอาหาร เบเกอรี่ และเครื่องดื่ม มื้อกลางวันพวกเราก็ฝากท้องกันที่หมอกคาเฟ่ สำหรับของทานเล่นคือเปาะเปี๊ยะกุ้ง เมนู signature ก็ต้องข้าวซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง ผัดไทยกุ้งสด อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ แถมราคาสบายกระเป๋าด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่รักธรรมชาติต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ชิลกับบรรยากาศ อิ่มอร่อย แถมได้รูปสวยๆกลับบ้านเพียบแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของพวกเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย